เอาละครับวันนี้เราจะมาเอ่อ
ไหน
เรามา
เอาแน่ใจอ่ะ
เอา เฮ้ย ทิดโดรุ กลัวอะไรหรอก
เฮ้ย ระดับกูหรือเปล่า
มิดสะกดคำว่า M I T H ใช่ไหม ขอเราสะกดคำว่ามิดเป็น M I C H
อะไรวะ
Made in China ไงสัตว์
เม นำทัพโดยทิโตรุ ดีโอดีเจม
เอาละครับเอ่อทาง เอ็ม ไอ ที เอส นะครับก็โดดลงมาเรียบร้อยนะครับโซนนะครับเอ่อพับเปอร์แมสนะครับพับเปอร์แมสไปทางเอ่อเมืองน้ำนะครับ
พับเปอร์แมส พับเปอร์แมสว่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยกระจกนี้เขามีแมสไง เออต้องมาพับแมสไงแหม
เขามีแต่โปรโมทเลย หนึ่งคนหนึ่งคน
ไอ้หนึ่งคนหนึ่งคนไอ้เหี้ยหนึ่งคนไอ้สัตว์เอาดิ
หนึ่งคนเก็บหนึ่งตี้ก็เจอมาแล้วนะไอ้สัสระวังนะ
ไอ้เหี้ยเฮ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 ้ยอย่าให้มันทำโอ้โหทำซ่าไงโอ้โหพวกมา
โอ้ยเหี้ยเลย แล้วแล้วประเด็นคือ
นี่การ
บอกบอกว่าหนึ่งคนแต่ไม่มีใครโดดใกล้ๆกันเลยไอชิบหาย
โอ้ระดับมึงแล้วกูเชื่อแล้ว
แน่ใจไอ้สัสอุ้ย ปืนก๊อตมาละ
กูเชื่อมั่นในมึงเว้ย
เฮ้ยอะไรวะระดับนีโอดีเจม
เออ เนียวติด
ได้วะ
เอาได้นะ ไปไปเข้าใกล้เรื่อยๆ
เงียบไปก่อน
เฮ้ยเราทำอะไรกันวะเราจะมาทำงานบุกมัน
ได้อย่าได้ คุยอะไรๆแม่ย้อยก็มาอยู่วะ
เฮ้ยเพื่อนมาดิ
บ้านกูบ้านกู ไอ้เหี้ยบ้าน
เพียที่สตาร์ท สตาร์ทรถเลยไปบ้านพี่เจมส์
ไหนวะ เอา
เอ้าไอตัวเกมเมื่อกี้
ไอ้ไอ้
มึงยิงกูไอสัตว์ฮะมึงเมื่อกี้อะเหรอ
เออมึงทำอะไรกับพวกกูไว้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยคำหยาบเต็ม
โอ้มันปลดปล่อยแค่ในสัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเบิร์ดเก็บกดมานาน
เฮ้ยใครเปิดประตูใครเปิดประตูใครเปิดประตู
กูไอ้สัตว์
อ๋อ
ไอ้เหี้ยหลอนกันเอง
คือ ตรงๆไว้ กลัวพี่อาทิตย์แม่งโลกแล้ววะ
เฮ้ยโลกอะไร alert ไงบรีทาน alert
ใช่เหรอ อันเลิศดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะ ใครยิงใครยิง
ใครบางอาจมา มาที่อะไรวะ
มาอะไรอะ
มา
มาลีไอ้สัตว์
มาแล้ว
แตกหนึ่ง
สวยพี่สวย
เช็ดดิสัตว์
อ้าวไม่เสียวไง อ้าวควย เฮ้ยหัวเราะหน่อยดิ
ช่วยบอกกูทีว่าอัดคลิปกันอยู่ไหม
อ่านอยู่ดิ
ไม่ไม่ไม่อ่าน
อ่าน
alert alert เราต้อง alert ในเกมนี้เราต้องที่หนึ่งให้ได้ไหม
พี่กูก็ alert นะ
เออที่หนึ่งได้อยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ตีนี้น่าจะเมอรินมอลไอ้สัตว์ ว้าย พ่อมึงไอ้เจมส์
เอ้ยตีชัปเปอร์ไว้เข้าตียัง
ฮะ
ชัปเปอร์ไว้เข้าตียัง
กล้วยฉาบอ่ะ ฮัลโหล
มึง มึงหิวใช่ไหม มึงหิวใช่ไหม
ขณะนี้เวลาเวลาเท่าไหร่วะ
เฮ้ย สักป้าไหมแม่ย้อย
โอ้สกายแน่ มากูเนี่ยสกาโนหนึ่งไอสัตว์ สกาคุณหกโนหนึ่งไอสัตว์เห็นปะว้าย คะแนน
อยากเอาอ่ะเฮ้ย มิด
ว่าสกาไม่ work ว่ะ
มิด line up นี้มันดีจริงๆว่ะ
ดีจัดๆเลย
เอาเรื่องที่หาย
เอาเรื่องกับบอทชิบหายเลย
เฮ้ยบอทที่ไหนมันเป็นโปรแกรม
ไม่ใช่มันไม่ใช่โปรแกรมมันคือผู้เล่น
เออผู้เล่นโดนแบน
ผู้เล่นที่โดนแบนแล้ว เอ ไอ ควบคุมอยู่ ก็บอทนั่นแหละสัตว์
เฮ้ยจากนี้อาทิตย์จะมี scope หกเป็นโนหนึ่งว่ะ
Okay.
แหม ได้ตรงได้ dot ไม่ต้องไอ้เหี้ย
ให้แน่มึงอยากเห็นถึงเล่นดอทอยู่ได้สัตว์
พี่อาทิตย์
ไป
เลดดงเลดดอทไม่ต้องใช่ไหม
อืม
เรโล เอาเงียบกิ๊บ
อย่า
อ้าว
อย่าให้กูเห็นใช้นะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับกูก่อน เป็นไร เอากูตก
ไอ้เหี้ยไม่มีใครเล่นกับกูเลยสัตว์
เหงา
เหงาดิ
แป๊บ แป๊บขอดูพี่จะมาเล่นเล่นดอท
เล่นเทโลแทน
ใช่ ของคนที่ทำหากิน
เอ้ยเอ้ยกูว่า ค่อยค่อยเล่นตาหน้าดีกว่า
ไม่ทันแล้วแหละ
อ่ะกดออก
ใจเย็นนะมาถึงขนาดนี้แล้วเฮีย
เห็นไหมสโคปคูณหกไงโนหนึ่งไอ้จ๊ะ อันน่ะเฮ้ยเฮียขึ้นไม่ได้เหรออ๋อ
อะไรของเขาวะ
ป่าป่าป่า ว้ายไอ้เฮียตกใจพ่อมึง
เราเป็นไรอ่ะเราขวัญอ่อนอ่ะ
ขวัญแข็งเว้ย ว้ายว้ายใครยิงกูไอสัตว์พ่อมึงเหรอ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เออคูณหกไปไงมึง
อะไรของสัน
อันแน่ บอดเปล่า บอดใช่ไหมแน่
เอ้ยเราจะพูดว่า Burning Sun ไม่ได้เราต้องพูดว่า
ว้ายใครยิงกูพ่อมึงเฮ้ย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 
อะไรของทิโนรุเขาวะ
เฮ้ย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 
เรียบเรียบร้อยแล้วทิดโนลุกกู
ไงล่ะไอ้สัตว์อเลสอเลส
อเลิร์
ช่วยกูด้วย
อเลิร์
อาจารย์
ไอจีเอลกู
อาจารย์
ไอสัตว์โดนปืนกระโปงยิงตาย
เฮ้ย เฮ้ย อย่าทิ้งกูไว้ตรงนี้
ไอสัตว์แล้วแม่งก็นอกไกลเหลือเกินไอ้ชิบหาย
แป๊บ แป๊บช่วยกูก่อน อาจารย์พ่อมึง เว้ย
แป๊บ
อะ
พูดหกโนหนึ่งว่ะ คูณหกคูณหกโนหนึ่งว่ะ
อะไรนะคุณหกโนหนึ่งเหรอไม่เท่าไหร่ดีหว่า
เก็บศพเพลินเลยกู
ข่วยสัตว์
อะอะไรนะคุณกลัวคุณหกโนหนึ่งอะอะไรนะ
อยู่แล้ว
อะไรนะ
อยู่แล้ว
พ่อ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 
ฮะ
ไว้ไว้อะไรคุณหกโนหนึ่ง
ไว้อะไรเหรอ
ไอ้ได้อี
กูกูจะเผาศพไง
เจมต้องบูชายันแล้วแบบเนี้ย
ประเด็นคือไม่ชุบกูด้วยนะ อะไรของ
เหนื่อยวะ เอ้า แป๊บมาขวางทางกระสุนทำไม
กูยิงกูยิงมันล้มแล้วพ่อ
เอาละ
กูยิงมันล้มแล้ว
โทษทีแรมแรม
อยากให้แน่ใจไง
โทษทีแรมต่ำ
ประเด็นคือเกาะกูหายหมด
นี่ไงมีเกาะอยู่
โอ้โห แม่งไม่ต่างกันเลย
ไปไปเรา ไปหาที่ตายดีกว่า
พี่ยู ขอประกาศรู้ไว้ตรงนี้นะ
ว่า
กลัว
ไม่
คุณโดน
ไอ้เหี้ยใครยิงล้อแตกไว้สัส ไอ้เหี้ยใครยิงล้อแตกไว้สัส
อ้าว
อ๋อแต่กูเปลี่ยนแล้วนี่หว่า
เฮ้ยใจเย็นดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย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 ทำไมกูหันไม่ได้อะ เฮ้ยทำไมกูโดนล็อกอะ